นิ้วก้มกราบแฟนๆ ทุกคน จากใจหมอลำคนจร ถิ่นเมืองศรีชื่อรัตนาพร กลับมารับใช้แฟนจ๋าอย่าได้ตัดรอน ฝากเสียงเพลงลำมาอ้อน วอนแฟนให้ความเมตตา
สวัสดีครับผม มาพ้อมาพบกันในช่วงบ่ายแก่ๆ พี่น้อง แดดเปรี้ยง พี่น้องเบิ่งฟ้าเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งท้องฟ้า ณ ขณะนี้ครับ แล้วก็เบิ่งใบกล้วย ถือว่าใบเริ่มโสนเลยครับ เพราะว่ามันถืกความร้อนเนาะ แสงแดดลวก ก็สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC ไทสีเกดสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาแยง ช่องไทสีเกดชาแนล คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งแรงใจให้หล่าน้อย เนื่องจากสภาวะตอนนี้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนก็คือสิฮู้ ฮู้ตื้นลึกหนาบาง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะ ภายในครอบครัวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดราม่ามาส่งผลกระทบ มาอีกเรื่องราวหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของทีมงาน ผู้อยู่หลังบ้านเปลี่ยนแปลงไป ก็เอาใจซอยกันครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เฮาก็เป็นได้แค่ FC ที่คอยเป็นกำลังใจ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ซอยปกป้อง ซอยส่งแฮงเชียร์แฮงใจไปให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู้ สู้ต่อไป กลับมาคิดเบิ่งแล้วพี่น้องป้องปาย หลังจากที่ได้ติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมาเนาะ ครั้งหนึ่ง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยังจำได้บ่น้อ เมื่อครั้งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปเล่นที่วัดป่าแสงธรรม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดของหลวงปู่เสือ ในครั้งนั้น อีหล่าน้อยก็ได้ไปเข้าพบหลวงปู่เสือพร้อมกับบอสโจ ซอนุช ได้ไปฟังหลวงปู่เสือเว้าเรื่องราวนิมิตของเพิ่นก็ว่าได้ดอก ที่เพิ่นทำนาย เพิ่นได้บอกได้กล่าวไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้บอกได้กล่าวได้เตือนเอาไว้ เมื่อครั้งอีหล่าน้อยนี่ อายุ 18 ปี บริบูรณ์ หรือเข้า 18 ปีนี่ล่ะ ภายในห้วงระยะเวลาอายุ 18 ปี จะมีญาติคนหนึ่งเอ่ยถึงเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามา เฮ็ดให้วุ่นวาย เฮ็ดให้มีปัญหากันเกิดขึ้น พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งคลิปใหม่เด้อครับเด้อ ถ้าไผจำบ่ได้เนาะ ผมก็บ่ได้นำคลิปมาให้เบิ่ง เพียงแค่ใช้ความจำที่เคยนิมิตจำเอาไว้เนาะพี่น้อง มีสัญญา ว่าบ่แม่นนิมิต มีสัญญา เพราะว่าเคย ครั้งหนึ่งผมก็เคยได้ไปพบไปพ้อหลวงปู่เสือ เมื่อครั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเล่นเทื่อแรกอยู่วัดหลวงปู่เสือ ก่อนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสิเข้ามา ผมเคยได้ไปเล่น ได้ไปแวะเบิ่งวัดเบิ่งวาเพิ่นอยู่ครับ มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ที่เป็นที่สักการะ เป็นที่กราบไหว้ของสาธุชน คนใจบุญทั่วไป ได้ไปแวะไปเยี่ยมไปเยือน ยังวัดป่าแสงธรรม อยู่ติดค่ายทหารครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ถ้าผู้ใดบ่เคยไปก็ได้ มันก็คือว่าล่ะพี่น้อง มีพบ มันก็ต้องมีพราก มีจากเป็นธรรมดา เหมือนกับผมเว้าไป เป็นเรื่องของโลกธรรมทั้งแปด มีมัก มีชอบ มีลาภ มียศ มีสรรเสริญ มีนินทา มันกะหลีกหนีไปบ่พ้น อยู่กับการกระทำของเฮาพี่น้อง ว่าเฮานั่นมีสติ อยู่กับสถานการณ์เหล่านั้นได้มากน้อยเพียงใด หรือว่าคุมสติได้มากน้อยกว่ากัน เมื่อได้เห็นความจริง มันประจักษ์ เฮาสิมีใจยอมรับมันได้อย่างไร แค่นั้น เมื่อถึงกาล เมื่อถึงเวลา สิ่งต่างๆ ที่มันเข้ามา มันก็จางหายไปเองโดยอัตโนมัติ คือกับความเครียดความขมนี่ล่ะพี่น้อง โกรธกันไป บ่พอคราวกะคืนดีกันคือเก่า เพราะเมื่อมันทำใจได้ มันก็สิฮู้ว่าโกรธไปเพื่ออะไร ชังกันไปเพื่ออะไร อยู่บ่โดนบ่นานก็จากกันไปแล้ว สู้ฮักกัน แพงกันไว้ดีกว่า มันก็สิยังเฮ็ดสิ่งดีๆ ร่วมกัน แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน คือจั่งมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ล่ะ ถึงแม้สิบ่ฮู้จักกัน อยู่คนละหม่อง อยู่คนละบ่อน เมื่อได้มาสัมผัสกับความฮักความแพงในสิ่งเดียวกัน มันก็เกิดเป็นมิตรภาพขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้มันยังคงมั่น มันคงแก่นอยู่ด้วยมิตรภาพที่ห่างไกลกัน เอา สำหรับ EP นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกับบรรยากาศแดดเปรี้ยงๆ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดมื้อแลงพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นที่งานแข่งควาย จังหวัดระยองเนาะ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ฝนคาดว่าบ่ตกครับ เพราะว่าแดดแจ่มใส พี่น้อง อู้น เห็นนก น่าสิเป็นนกอีแซวเนาะ นกอีหยังบินเซินอยู่เทิงๆ พุ้นครับ เอาฝากต้อนไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม